ท่านผู้ชมครับประธานาธิบดีสี่จิ้นผิงเคยกล่าวหลายครั้งว่าขณะนี้โลกกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์และจีนจะยืนอยู่บนทิศทางที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ร้อนแรงทั้งสงครามในยูเครนสงครามระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ประธานาธิบดีปูตินมาเยือนปักกิ่งประธานาธิบดีปูตินพูดเลยนะฮะรัฐบาลจีนกับรัสเซียยึดถือจุดยืนที่ใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันถ้าคนที่คลื่นความถี่เดียวกันนิสัยใจคอเหมือนกันมีความรักใคร่กันเขาจะเรียกคนพวกนี้ว่าเหล่าเผิงอยู่ก็คือเพื่อนเก่าแสดงว่าอุดมการณ์หลักการเหมือนกันเข้าใจปัญหาซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนตายที่พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่หวั่นไหวต่ออำนาจอิทธิพลหรือว่าความโลภแม้กระทั่งการติดต่อการซื้อแก๊สการค้าขายระหว่างรัสเซียกับจีนนั้นยอดค้าขายตอนนี้ท่านผู้ชมรู้มาขึ้นไปจนถึง 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐละ